สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หมอมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ วันนี้ขอมาเม้าท์มอยแบบจัดเต็มเลยค่ะสำหรับการเดินทางกลับในครั้งนี้ บอกเลยว่ามันคือมหากาพย์จริงๆค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งวุ่นวาย แต่สุดท้ายก็แฮปปี้กันทุกคนนะคะ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ตอนจองตั๋วเลยค่ะ เราจองตั๋วการบินไทยสำหรับ 4 คนพ่อแม่ลูก แต่ว่าปัญหาของเราเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องที่นั่งของน้องเมลิสาค่ะ เพราะว่าตอนที่จองเนี่ยน้องเพิ่งอายุ 3-4 เดือนเอง แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้จองให้เด็กเล็กนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตอนเราบินกับตอนเราจองเนี่ยมันคนละอายุกันไง เพราะว่าตอนเราบินเนี่ยน้องก็อายุขวบกว่าแล้วนะคะ เราก็พยายามโทรไปทางเอเจนซี่นะคะ แล้วก็สายการบินแต่ก็จองไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็คือเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าพอน้องครบขวบหนึ่งให้โทรมาจองที่นั่ง แต่ปรากฏว่าพอขวบหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็โทรมาจองที่นั่ง แต่ก็จองไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าเมื่อ 10 ปีก่อนตอนกลับมากับมิลลี่คนเดียวตอนนั้นมิลลี่ก็ขวบกว่าเหมือนกันค่ะเพื่อนๆหม่อมก็ยังจองที่นั่งของมิลลี่ได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งตักนะคะ ก็เลยงงว่าทำไมครั้งนี้ถึงไม่ได้นะคะ สรุปนะ การเดินทางครั้งนี้ก็คือก็ต้องอุ้มน้องตลอดการเดินทางเลยค่ะ ก็คือหม่อมก็สลับกับอดัมนะคะ เราก็เลยเลือก option ที่นั่งแบบ เป็น extra leg room นะคะ ที่มีพื้นที่วางเท้าด้านหน้าเยอะๆ แทน เรากับสามีก็ต้องอุ้มน้องตลอด 12 ชั่วโมงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ หม่อมต้องบอกว่า การเดินทางกลับไทยครั้งนี้เนี่ยมันเป็น อะไรที่นับวันรอคอยเลยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับบ้านหลังจากไม่ได้กลับมานานถึง 3 ปีเลยจ้า วันนั้นตลอดวันนะ ตอนที่เราแวะที่ Service Station คนก็แน่นทุกสถานีเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วง Summer Holiday ไงทุกคนก็เริ่มแบบไปเที่ยว แล้วก็เริ่มมี holiday การพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ พอไปถึงสนามบินเราก็เหมือนครั้งที่แล้วเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ดูคลิปคราวแล้วที่หม่อมกลับมาเมืองไทยมันก็ 3 ปีกว่าแล้วเนาะหม่อมก็ใช้บริการให้คนมารับรถไปจอดให้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจอดรถที่สนามบินเองเนี่ยเราจะต้องนั่งรถไฟเพื่อเข้าอาคารผู้โดยสารไงแล้วมันก็ไม่สะดวก เพราะว่ามันวุ่นวายเยอะแยะมากมายกระเป๋าก็เยอะด้วย แล้วก็เด็กอีก 2 คนอีกต่างหากครั้งนี้แถมยังมีpushchair รถเข็นใช่ไหมก็เลยเอารถไปจอดใกล้ๆ แล้วก็ให้คนมารับรถ แต่ปัญหามีอีกค่ะเพื่อนๆ พอไปถึงที่จอดรถเท่านั้นล่ะค่ะ ที่จอดรถเนี่ยต้องบอกว่าแคบมากนะคะ แถมคันข้างๆ ก็จอดไม่ตรงเส้นด้วย ก็คือเคยไปแล้วอะแต่เราจำไม่ได้ไงว่ามันเป็นยังไง เราก็ต้องแบบว่าขยับเข้าขยับออกให้คนออกแล้วถอยเข้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นหม่อมกำลังยืนอุ้มน้องเมลิสาอยู่หลังรถพอดีเลยแล้วไอ้เจ้าของรถข้างๆนั้นก็เดินมาพอดีเลยค่ะ หม่อมก็เลยพูดเสียงดังไปเลยว่าเนี่ยรถคันนี้จอดไม่ตรง คือไม่ได้มองหน้าเขานะ ก็คือบอกว่ารถคันนี้จอดไม่ตรง ก็เลยทำให้เราต้องถอยเข้าถอยออกลำบากเขานี่หน้าซีดไปเลยนะ คือมาขอโทษใหญ่เลยบอกว่ารถคันก่อนหน้าเขาก็จอดไม่ตรงเหมือนกัน เขาก็เลยต้องจอดแบบนี้ แถมเขาก็มีลูกเล็กเหมือนกันไง ก็เลยเข้าใจกันไปนะคะ